แล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้ได้เข้าสักจุดใดจุดหนึ่ง ซื้อกาแฟนะคะ หนึ่งบิน ซื้อเครื่องดื่มหนึ่งบินต่อหนึ่งสิทธิ์ในการเข้ารับชมนะคะ แต่ถ้าเข้ามาชมเองก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ได้นะ มีขี่ช้าง มีขี่ เอ ที วี มีกิจกรรมที่ปางช้างเผือกณ สกายวอล์กนะคะ เสียดายฝนตก เลยได้พาเข้ามาชมแค่บรรยากาศ โอ้ยเสียงดนตรีม่วนประมาณนี้นะคะ
แท้
โอ้มีทำบุญด้วย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูน้องช้าง เออ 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 <laughs> บันเทิงจริงเลย ไปเอามาแล้ว <laughs> เขาเต้นนะคะ เต้น บันเทิงสุดๆ น้องขออาหาร พ่อหยิบตะกร้าได้เลย
ไปต่ออีกจุด ตรงนู้นจะเป็นช้างเดินนะคะคนละสองร้อยบาทแต่ฝนตกเราคงไม่ได้ไปเนาะนี่ไง Elephant Show อ๋อแล้วก็เดินไปกรงนกกินเสร็จแล้วยัง เอาไปทิ้งขยะก็ได้ ตรงนี้เป็นจุดช้างโชว์นะคะ แต่ฝนตกเนาะช้างไม่มีเลย โอ้ยเพลงเพราะจัง ไม่ต้องเข้าไปหรอกนั่นจะเป็นจุดช้างโชว์นะคะ
จุดถ่ายรูปเยอะนะคะ
หัวใจใหญ่ๆก็โต
<laughs> ยืน อู้พ่อมันสวยอ่ะ ตรงเนี้ย สวยหนู เสียดายมากเลยค่ะทุกคน โอ้ มีอีกหนึ่งจุดนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายรูปบนนู้นนะคะ
เดี๋ยวขึ้นมานะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูวิวตรงนี้ก่อน แต่ทำไมมันไม่ค่อยสวยเหมือน โอจุ ได้อยู่ค่ะ มุมนี้นะคะ ไหมน้องโดนล่ามเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยนะคะ <laughs> เขาฟังแล้วเนี่ยเขาฟังรู้เรื่องนะเนี่ย ไปนะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายนะ บ๊ายบายท่านแน่